มาว่ากันด้วยเรื่องกาวอีพ็อกซี่หรือที่ฉันเขาเรียกกันว่ามหาอุดเป็นกาว เอ บี สองหลอดเอาไว้ผสมกันเพื่อสองหลอดนี้จะแยกกันบ่ได้เลยรวมกันเราอยู่คู่กันติดทนนานจัดไปหนึ่งบทก่อนหัวซานแล้วของเราก็กาว เอ บี สองหลอดนี้เขาว่าให้ใช้คู่กันเวลาผสมกันแล้วจะเกิดปฏิกิริยาหลอมเหลวให้เหนียวติดหนึบติดหนึบอย่างเดียวเดยังแข็งโป๊กแข็งโป๊กปานว่าใช้เครื่องเชื่อมเลยล่ะสู้ทั้งแข็งทั้งเหนียวขี้แตกขี้แตนมีความเป็นอเนกประสงค์หลายหลายบ่อยากสิเว้าว่าเจ้าจะเอาไปติดอีหยังก็ได้แล้วแต่เจ้าเลยล่ะสู
Wow.
เฮ้ยใครมาเห่าหอนแถวนี้วะ
ไผวะไผเสียวะห่วยข่อยกำลังโปรโมทสินค้าอยู่แม่มันไผวะมาเซลข่อยวอนซะแล้วมาต่อต่อข่อยเว้าถึงใส่แล้วเฮ้เออนึกออกแล้วว่าเจ้าจะเอาไปติดอีหยังก็ได้สู้อย่างไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นปูนเป็นท่อ พี วี ซี หรือจะเป็นพลาสติกเหล็กหล่อเอาไปติดไม้ก็